ภาพยนตร์เรื่อง The Eye คนเห็นผี ปี 2002 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติฮ่องกงสิงคโปร์ กำกับโดยสองพี่น้องแปง ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียและสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขา เนื้อเรื่องย่อ ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของหมั่น รับบทโดยหลี่ซินเจี๋ย หญิงสาวตาบอดตั้งแต่อายุ2 ขวบ เธอเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา และกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง แต่การมองเห็นครั้งนี้มาพร้อมกับความผิดปกติ เธอเริ่มเห็นภาพหลอนและวิญญาณคนตายอยู่รอบตัวเธอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเธอก็เห็น เงา ของผู้เสียชีวิตและเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ หมั่นพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และพบว่าดวงตาที่เธอได้รับบริจาคมานั้นเป็นของ ลิ้งเด็กสาวชาวไทยที่มีความสามารถในการมองเห็นวิญญาณก่อนที่เธอจะฆ่าตัวตาย หมั่นจึงตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อสืบหาเรื่องราวของลิ้งและทำความเข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องมาเห็นสิ่งเหล่านี้ การเดินทางในประเทศไทยพาหมั่นไปเผชิญหน้ากับอดีตอันน่าสยดสยองของลิ้ง เธอได้เรียนรู้เรื่องราวความทุกข์ทรมานและการถูกเข้าใจผิดของลิ้ง รวมถึงเหตุผลที่ลิ้งตัดสินใจจบชีวิตลง บทสรุป หมั่นพยายามที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของลิ้งและวิญญาณอื่น ๆ ที่ยังคงวนเวียนอยู่การมองเห็นวิญญาณทำให้เธอเข้าใจความรู้สึกของลิ้ง และในที่สุดเธอก็สามารถสื่อสารกับลิ้งได้ หมั่นได้เรียนรู้ว่าลิ้งมีความสามารถในการมองเห็น ยมทูตที่จะมารับวิญญาณของผู้ที่กำลังจะเสียชีวิต ในฉากสุดท้ายที่น่าสะเทือนใจหมั่นเห็นยมทูตจำนวนมากมารวมตัวกัน ซึ่งเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเมือง ซึ่งอ้างอิงจากเหตุการณ์แก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ในกรุงเทพมหานคร ปี 1990 แม้มันจะพยายามเตือนผู้คนแต่ก็สายเกินไปเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ระเบิด และกลับมาตาบอดอีกครั้ง ประเด็นหลักของเรื่อง การมองเห็นและการรับรู้ หนังเล่นกับแนวคิดของการมองเห็นไม่ใช่แค่การมองเห็นทางกายภาพ แต่เป็นการมองเห็นในมิติอื่น ๆ รวมถึงการรับรู้ถึงโลกของวิญญาณ โชคชะตาและการพลัดพราก ชะตากรรมของมันที่ต้องรับดวงตาของลิงมา และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ลิงเคยเห็น สะท้อนถึงโชคชะตาที่เชื่อมโยงกัน ความเห็นอกเห็นใจ แม้จะหวาดกลัวในตอนแรกมันก็เริ่มมีความเห็นอกเห็นใจต่อวิญญาณที่เธอเห็น และพยายามช่วยเหลือพวกเขา ความจริงและสิ่งเหนือธรรมชาติ ภาพยนตร์ผสมผสานความจริงจังของชีวิตประจำวันเข้ากับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้อย่างน่าติดตาม ทำให้ผู้ชมตั้งคำถามเกี่ยวกับขอบเขตของความเป็นจริง The Eye 2002 ถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญเอเชียคลาสสิกที่ยังคงสร้างความประทับใจและความน่ากลัวให้กับผู้ชมมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยบรรยากาศที่หลอน ตัวละครที่น่าจดจำและการนำเสนอเรื่องราวที่น่าติดตาม